ลองบินไปดั่งนก บนท้องฟ้ากับฉันไหม ขอบฟ้ากำลังรอเราอยู่ แสงสว่างจะคอยปกป้องเรา ขอให้เธอสถิตอยู่กับเธอ เรามาเป็นเพื่อนกันนะ ผู้ร้ายตัวจริงงั้นเหรอ ฮะ ฉันไม่ใช่ผู้ร้ายนะ เชื่อในฉันเถอะ จะพยายามดูนะ จะทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวฉันจะให้พรวิเศษนะ ความฝันของฉันคือ การบินขึ้นไปให้สูงอีกนิด ไฮยา บินให้สูงอีก ต้องขอบคุณเธอนะ ฉันเชื่อในแสงสว่าง ฉันชื่อคุกกี้นางฟ้า เธอจะพบโชคของเธอใน cookie run Kingdom อย่าลืมมาโบยบินไปกับฉันนะ